สวัสดีครับ เราทีมงาน E-Line Solar Cell วันนี้ขอนำเสนอตู้ไฟของเรานะครับ ตู้ไฟของเราจะเป็นรูปแบบเดียวตายตัวเลย เข้าไปชมได้ในเพจเรา เราก็จะเป็นตู้ไฟชนิดกระจก 2 ชั้น ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นตู้ตก2ชั้น ตอนนี้เราทำให้ลูกค้าเป็น โซล่าเป็น rooftop ขนาดจริงๆเป็น 5 กิโลวัตต์ ก็ขนาดของเรามี 10 แผงก็ แผ่น 550 วัตต์ 10 แผ่นก็ 5.5 กิโลวัตต์ peak นะครับ เราก็จะมีเพจให้ มีติ๊กเกอร์เนาะ มีเบอร์ติดต่อ ติดต่อได้เลยครับ เบอร์นี้ โอเค เปิดดูภายในนะครับ เปิดดูภายในของเราว่าตอนนี้สำหรับตู้นี้เราจะทำเป็นเพจด้านในด้วย เพราะว่าด้านนอกมันอยู่ภายนอก ทีนี้แดดมันส่อง แต่เราจะมีมิเตอร์ให้ เราก็เลยเจาะรูมิเตอร์ให้ลูกค้าเห็น เปิดดูข้างในครับ เปิดดูภายในของเรา อันนี้ก็เป็น มาตรฐานปกติทั่วไป หรือต้องมีอะไรครับ มี RCBO มี SPD AC มีฟิวส์นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งของเรามี 2 ตัวนะ มีวัตต์ มีมิเตอร์กับ ตัว smart meter เพื่อเอาไว้ตัดวงจรแล้วก็ป้องกันการ short circuit ของเขา ฝั่งด้านล่างนะครับ ฝั่งที่เป็น DC ก็จะมีฟิวส์ DC ฟิวส์ DC breaker แล้วก็มี SPD DC ที่สำคัญที่สุด หนีไม่ได้คือระบบกาว กาวเราต้องแยกมาตรฐานเราจะไม่มีสีอื่นนะครับ กาวต้องเป็นสีเขียวหรือว่าเขียวเหลืองเท่านั้น สังเกตการ bonding การ bonding การเชื่อมต่อ ของระบบกาวของเราต้อง ปลอดภัย ปลอดภัยที่สุดก็คือ ต้องมีการเชื่อมต่อ ทั้งหมดถึงกันไม่ว่าเป็นฝานอกฝาใน เป็นตัวโครงสร้าง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอไปดู การโครงสร้างงานแล้วกัน งานเราภายนอกเป็นท่อเป็น IMC ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Wire ของเราเป็น hot dip ซูมมาข้างในหน่อย คือที่สังเกตอันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วกัน คนอื่นเขาใช้ถ้าท่อ MC เขาใช้ clamp IMC clamp IMC ไม่ได้ทนนะครับ ไม่ได้ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะ ของเราใช้ clamp ISC ดูได้เลย ไม่มีสนิมในระยะเวลาใกล้แน่นอน เพราะพอดีต้องโทษทีผมเป็นวิศวกรโรงงาน ผมจะเอามาตรฐานมาจากโรงงานทั้งหมด ซึ่งผมว่าในราคาเนี้ยเราได้แน่ได้ของที่มีคุณภาพแน่นอน มีคุณภาพแน่นอน แล้วก็ราคาผมสมเหตุสมผล ราคาอาจจะถูกก็ลองสอบถามกันดูแล้วกันนะครับ ลองดูลองซูมเข้าไป ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ของเราถึงแม้จุดนี้จะเป็นท่อ IMC ก็ตามเราจะเข้าหัว มีชุดกันบาดให้ มี duct seal เข้าให้เรียบร้อย อ๋อ